แหกขี้ตาตื่นแต่เช้าจะไปไหนกันครับ
ไปกินน้ำเต้าหู้ได้มิชลินสตาร์ ไม่รู้ร้านเป็นไงเป็นรถเข็นมากับไม่รู้ ปั่นจักรยานมาประมาณ สิบนาที แต่ต้องต่อแถวกิน น้ำเต้าหู้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงแน่นอนดูแถวดูกัน ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบสองแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปบนสุดกี่ชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดแล้วครับ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วครับ อีกนิดเดียวใกล้ความจริงแล้ว เขาเอาเป็นเหมือนอะไรหนมเปี๊ยะ หนมเปี๊ยะ เอาผ่าผ่าผ่าให้ให้ชิมเหมือนแบบว่าคนยืนนานแล้วเขาก็ได้เหมือนแบบ ได้ พี อาร์ ด้วยว่าของเขามีอะไรอะไรอร่อยอย่างเงี้ยเอามาให้ลองชิม ก็อร่อยนะ ไม่รู้ตอนแรกนึกว่าโจ๊กพอกินไปแล้วเหมือนมันเหมือนไข่ตุ๋นน่ะเต้าหู้แล้วใส่ไข่ ทำเป็นไข่ตุ๋นน่ะ อันนี้เป็นขนมปัง อันนี้ก็น้ำเต้าหู้ที่รอมาชั่วโมงนึง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนครับอันนี้ก่อน กินไปคำแรกเหมือนไข่ตุ๋นแต่มันมีกลิ่นของเต้าหู้ เต้าหู้ด้วย แป้งคล้ายๆแป้งพาย ไข่ปกติเลยครับจืดๆอันนี้จืดน่ากินคู่กับ ตัวน้ำเต้าหู้น่าจะอร่อย อ่ะปาท่องโก๋เหมือนบ้านเราอ่ะไม่รู้ แปลกกว่าบ้านเราคือปาท่องโก๋เขาแม่งกรอบกรอบเลยอะกรอบนอกนุ่มในอันนี้ที่มารอนานเพราะนี้เลยครับน้ำเต้าหู้เป็นมิชลินสตาร์ ผมรู้สึกว่ามันก็คือน้ำเต้าหู้ แต่ว่ามันกลมกล่อมตรงที่แบบมันไม่ได้มันมีเหมือนแบบความหวานของของเต้าหู้ในตัว อันนี้คือเขาอาจจะไม่ได้ใส่น้ำตรงน้ำตาลอะไรเลยนะ แต่มันเหมือนมันหวานวัตถุดิบอะกินแล้วก็โอเค รอชั่วโมงหนึ่งได้ลองรสชาติแปลกๆใหม่ๆบ้างก็ถือว่าโอเคครับอันนี้ผ่านลองกินมาสักพักหนึ่งทั้งสามอย่าง ผมชอบอันนี้มากที่สุด ทีเด็ดเลยอะเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เป็นทีเด็ด ใครมา ไทเป อยากให้ลองมากินดูที่ตลาดหัวซานมาร์เก็ตปูหัน ซอยมิ้ว ลองดูครับอย่าลืมสั่งอันนี้นะ ตอนที่มันอยู่ในแก้วเรากินแค่ผิวบนมันไงตัวเนื้อมันอยู่ข้างล่างหมดเลยพอเมื่อกี้นั่งกินไปกินไปกินไปแล้วพอเดินลงมาแล้วแบบนี่มันอร่อย รู้เลยทำไมมันอร่อยเราไม่ได้ใส่ถ้วยกินอ่ะพอใส่แก้วเสร็จปุ๊บแล้วมันจะแบบไม่ได้รู้รู้รสชาติของตะกอนข้างล่างแต่เผื่อใส่ถ้วยอ่ะมันจะต้องคนตักกินอย่างนี้ถูกป่ะ เออพออยู่ในแก้วเลยไม่รู้แต่พอกินไปถึงตรงก้นแก้วอ่ะ แม่งแบบอร่อยอ่ะอร่อยจริงเออแม่งอร่อย ยอม เมื่อกี้พูดไปขอโทษ ยิ่งยิ่ง เริ่มแบบสว่างขึ้นเรื่อยๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างยาวอ่ะ ทนไม่ไหวแล้วครับ หิว รอมาแปดวันกว่าแล้วยังไม่ถึงเลยข้างบน นี่แค่ชั้นแรกนะ ได้ข่าวว่ามีสองชั้น แล้ววนอยู่เงี้ย อันนี้คือ
ขนมปังไส้ปลาท่องโก
ขนมปัง ดันเป็นไส้ปลาท่องโกอีก เคยกินกันไหมล่ะ เป็นอันที่ผมสองคนคุยว่ากูจะไม่สั่งอันนี้เด็ดขาด ยังไม่อยากกลับเลย รู้สึกยังไม่ทั่วเลยอะยังไม่ถึงไต้หวันด้วยยังไม่ไปตลาดปลา ยังไม่ได้ไปซันมูนเลค ต้องกลับแล้วกลับไปทำงานที่เรารักก่อนหาตังค์มาใหม่แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ